ดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ รุ่นที่เราจะนำมาฝากกันนะคะ เป็นแบรนด์ Artifact นะคะ ชื่อรุ่น Metalika สำหรับตัว Metalika ก็จะมีอยู่ด้วยกันหลากหลายสี ในคลิปนี้นะคะ สีที่จะนำมารีวิวให้ชมกันจะเป็นตัวสีดำเงานะคะ ตัดด้วยอะไหล่ rose gold นะคะ เป็น Black Black Rose Gold นะคะ ก็ลักษณะของตัวด้ามนะคะ จะเป็นตัวสีดำเงาออกแบบนี้เลยนะคะก็ตรงนี้จะมีเขียนชื่อแบรนด์ติดอยู่นะคะ Artifact รวมไปจนถึงตรงแหนบ มีสัญลักษณ์เป็นโลโก้ของเขา สีที่ตัดนะคะ Rose Gold จะเป็นลักษณะประมาณนี้สำหรับบางคนกลัวว่าเอ๊ะสีตัดทอง Rose Gold มันจะดูฉูดฉาดไปไหมนะคะ ก็สามารถดูตัวอย่างงานจริงได้จากในคลิปนี้เลยนะคะ เวลาที่ใส่ชื่อนะคะ ถ้าเกิดด้วยการเลเซอร์นะคะ จะสามารถทำชื่อได้สีแบบนี้นะคะ ทำได้สีเดียว เพราะว่าการทำชื่อแบบเลเซอร์เราไม่ได้ใส่สีลงไป เป็นการกัดเนื้อเอ่อตัวด้ามของเขานะคะ ก็จะออกมาเป็นสีออกทองๆแบบนี้นะคะสำหรับตัวนี้ ก็ใครที่กำลังมองหาตัวปากกาด้ามสีดำอะไหล่ rose gold นะคะ ตัว Metalika ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ สีอื่นๆนะคะ ก็สามารถกดดูในช่องของแบรนด์ Artifact แล้วก็หมวดชื่อรุ่น Metalika กันได้นะคะ ในช่อง Pen Brand Name นะคะ ก็สำหรับตัวมีค่อนข้างหลากหลายสีแล้วก็หลายรุ่นของแบรนด์ Artifact นะคะสำหรับตัวด้ามนะคะ รุ่นนี้จะหนักอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกจุดห้าหก กรัมนะคะ ก็ถือว่าน้ำหนักพอเหมาะสำหรับงานเขียนนะคะ แล้วก็หมึกตัวนี้เป็นหมึกลูกลื่นนะคะ ใช้เป็นหมึก Artifact สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นหมึก Parker หรือหมึก Pentel ได้ ที่เป็นลูกลื่นเช่นเดียวกันนะคะสำหรับตัวถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นของ Parker เนี่ย Parker จะมีในส่วนของหมึกเจลด้วยแพ็กเกจกล่องของเขาก็จะมาเป็นตัวกล่องภายในเป็นกำมะหยี่ออกแนวกำมะหยี่สีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็มีโลโก้สีขาว ตัวนี้ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ